วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาคำพูดไม่เหมาะสมอาจมีบริษัทปีผู้ใหญ่เขาแน่นอนสักหน่อยพูดไม่ทันอ่านเอาสิวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรา สี่สิบสอง แยก สาม นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับพวกเราจะมาพร้อมกับเชฟคนพิเศษนะครับได้แก่เชฟเจแป
เอ้ย
น
วันนี้นะครับเราจะทำอาหารโดยที่วัตถุดิบเนี่ยมันจะอยู่ในบ้านของเราเอง
ครับ
อืม
เมนูนี้ก็คือ
คือเมนูอะไรครับ
ข้าวผัดกะเพราหมูสับเต้าหู้ไข่ชีสนั่นเอง
คืออย่างร้านอาหารตามสั่งทั่วไปอ่ะก็อาจจะมีแบบ
มันมันมันคงจะไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมล่ะ
อ่าเต็มที่อาจจะเป็น
อืม
อ่า
กะเพราไข่ดาวหรืออะไรเงี้ย แต่นี้เราจะมีทั้งเป็นมีเต้าหู้ด้วย
เต้าหู้
อืม
มีไข่ด้วย มีทั้งชีสโอ้เยอะแยะมากมายเลย
มีไข่ ใช่
แล้ววันนี้เชฟเจแปนว่ามันต้องอร่อยแน่นอน ถูกไหม
แน่นอนผัดรวม
พร้อมไหมครับ
พร้อมแน่นอน
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ
อ่ะลุยเลยดีกว่า
ได้ได้เลยเชื่อมือเชฟนะครับ
อ่า
เปิดนี้ถูกไหม
อ่าถูกถูกถูก
โอเคโอเค
โอ้โหเริ่มตั้งแต่เตาเลยเหรอครับ
ไอ้เหี้ยไม่มี ไม่มั่นใจ
เชื่อมือเชฟรอรอต้อง warm ต้อง warm เตาสักนิดหนึ่งเนาะได้
โอเคชั่วโมงหนึ่ง
กินน้ำมันกันเยอะไหมปกติชอบกิน
เอา
เอา
มันๆไหม
ถือกันถือกันเฮ้ยเหี้ยร้อน
ชอบ
เอาแบบ
เฮ้ยเหี้ย
มันๆไหม
เอาแบบกึ่ง clean นิดนึง
ร้อนจริง
กึ่ง clean
อ่าใช่กึ่ง clean นิดนึงแล้วก็ใส่ให้มันสามารถทำทำได้อ่ะ
clean อ่า clean clean
อันนี้อันนี้แก๊สโซฮอล์เก้าห้าหรือดีเซลวะ
ฮะ
อ่าองุ่นน้ำมันองุ่น
ครับ
เปิดสิเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันวันนี้เดี๋ยวเข้าก่อนเอาไว้วันหน้าวันหน้าแล้วกัน
อ่า มันทอดอะไรวะ
องุ่นไง
องุ่นนะครับ
น้ำมันตราองุ่นอีกด้านดิโชว์อีกด้านดิ
ใช่
เออโทษหน่อยโทษหน่อยเออ
อ่า
สกัดจากถั่วเหลืองหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์องุ่น
ยังยังว่างอยู่นะครับ
สรุปองุ่นหรือถั่วเหลือง
เออองุ่นหรือถั่วเหลืองวะ
นั่นไงมาแล้วองุ่นหรือถั่วเหลือง
เอ้าแย่จังเอาใหม่คัดสามสองหนึ่ง
หนึ่ง
สกัดจากถั่วเหลืองหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตราองุ่น
เฮ้ย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสกัดจากถั่วเหลืองหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ มืออย่าบังสิเออ
ตราองุ่นนะครับ
อืม
ทุกบ้านใช้กันเหมือนกันหมดแหละ
ครับ
นี่เราจะเริ่มจากต่อต่อจากนี้จะเป็นใส่อะไรเอ่ย
ผัดกระเทียมนะครับ
เป็นกระเทียมก่อน
ผัดกระเทียมก่อนโอเคละ
โอเค
น่าเห็นไหมล่ะนี่ไงโอ้น้ำมันมาแล้วกระเด็นใส่กูเนี่ย
คือต้องบอกก่อนว่าบางทีบ้านอื่นน่ะอาจจะไม่ได้ทำแบบนี้ก็ได้อาจจะใส่อย่างงู้นอย่างนี้ก่อนแต่คือเราอาจจะนี่เป็นสูตรของเราเอง
อ่า เป็นสูตรลับเฉพาะของเชฟแปนแหละ
อ่าเป็นสูตรเฉพาะของเราเองใช่
แล้วก็พริกนะครับตามด้วยพริก
ทีมงานกลัวใส่พริกไปรู้วะ
ทีมงานกลัวไหม้ตรงนี้
เฮ้ยใส่พริกเยอะจังวะ
ไม่ต้องห่วงทีมงานกินเหมือนกันทุกคนกิน
อันนี้
ใส่หมดเลย
เหมือนกัน
ต่อไปก็ใส่พริกเนาะ
หมูเลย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 
เราใส่หมูนะครับ
ใส่พริกต่อไปหมู
เห็นไหม
ด้านที่ใหญ่
เอนี่นะครับอืม
อืม
เร็ว
เร็วๆมันจะไหม้ครับมีคนบอกมาแล้ว
ต้องเบาไฟอีกหน่อยไหมหรือว่าไฟแบบนี้เลย
ต้องทำไงครับ
อาจจะต้องเบาไฟนิดนึง
อ่า
อันนี้มันหมู
โทษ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 
อันนี้มันหมูจากประเทศอะไรครับเนี่ย
ฮะ
หมูจากประเทศอะไรครับ
ศรีลังกาครับ
ศรีลังกา
import เข้ามาเลย
แม่เอ้ยแม่มาไวด้วย
นอนมาเยอะไง
เกือบไม่ทัน รู้เป็นหมูจากยุโรปเลยไงไม่นะไม่เอาใกล้บ้านด้วยนะ
ศรีลังกาครับ
กูยังคิดไม่ถึงเลยเหี้ยจะตอบศรีลังกา
ศรีลังกา โอเค
หอยหน้าหอยหน้า
อ่ะต่อไปเอาอะไรให้ให้ให้เบนซ์หยิบให้ได้นะ
อาเบนซ์หยิบมาเลยครับเอาเอา
อะไร
หอยนางรมหอย
หอยมาครับ
หอย
หอยเฮ้ยเอาหอยไปดิ
หอยนางรม อีควาย
อ๋อ
อีควาย
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ ไหน
อ่าเท่าเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวเท่ากูบอกอะไรเงี้ย
เอาไปก่อนอ่ะเดี๋ยวเขาบอกหยุดเอง
พอยัง
อีกหน่อยนึง
เดี๋ยวมันต้องมีข้าวด้วย หยุด
โอเค
นี่
นี่เสียงดังฟังชัดนะอ้าวกลายเป็นเตามันไม่ร้อนแล้วทีเนี้ย
แค่เสียงสัญญาณ อ้าวส่งสัญญาณทีเตาดับเลย
เฮียเตากูนิ่งนะมึงเตะปลั๊กกูเนี่ย
อยู่อยู่อยู่ยังอยู่
ยังอยู่นะ
ยังอยู่ยังอยู่ก็คงไม่
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วต่อ
ซีอิ๊วโอ้ย
จิ๋วจิ๋ว
ครับครับ พอยัง
ยังเดี๋ยวมันผสมข้าวอีกพ่อ
อ่าโอเค
กล้องกูสั่นเลย
มีคนกำกับอย่างนี้ผมก็อุ่นใจนะ
เออ
น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลาต่อ
น้ำปลา เดี๋ยวดู
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
อ่ามันกำลังมาเมื่อกี้
เยอะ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 
อ่ะพอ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 ก่อน
อ๋อได้เค็มตายห่าแล้ว เฮ้ยนี่หอมแล้วนะเริ่มหอมแล้วนะต่อไปต้องใส่อะไรอีกน้ำปลาแล้ว
อืม
น้ำตาล
น้ำตาล
มา
น้ำตาล
กี่ช้อนนะ
ต้องเอาเท่านี้นะที่ที่ทีมงานบอกเฮ้ย
โอ้เยอะไป
โอ้
เยอะไป
เยอะไป
ช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะ
อ่ามานี่อ่าอ่า
อ่าได้ ใส่มาเลยโรยมา
โอ้ไม่มีใครเล่นกับกูเลยช้อนโต๊ะอ่ะ
โอ้ไม่มีใครเล่นกับกูเลยช้อนโต๊ะ
เอาเนื้อตามเหมาะสม
อ่ะถ้ากลัวกินไม่ได้เฮ้ยพอ
เฮ้ยเฮ้ย นี่เนี่ยเขาเรียกว่าผงนัวกินอะไร
โอ้โห โอ้
โคตรอร่อย
ก็อร่อยแน่นอน
ผมมันหัวกูลุกไปหมดเลยเนี่ย
ยี่ห้อยี่ห้ออะไร
ไอจิโนโมโตะไงจะรออะไรล่ะ
อ่า
เอาไปเต้าหู้นะครับ
เต้าหู้นี้เราใช้เต้าหู้หลอดใช่ไหมแต่ไปทอดก่อน
ใช่เป็นเต้าหู้ไข่
เต้าหู้ไข่
ไหนว่าหลอด
เต้าหู้ไข่ใช่ไหม เอ้ยเอาหลอดให้มันหน่อย
อร่อยมันนะเฮีย
กินเอง
อ่าชิมนี่หน่วยกล้าตาย
เดี๋ยวมันต้องใส่ข้าวอีกนะมันใจเย็น
อืม
มันจะเค็มหน่อยต้องใส่ข้าว
ได้ไหม
อืมถ้าโดนข้าวมาก็น่าจะไม่เค็มได้
เอาใส่ไว้ในถ้วยนี่ก่อนวางไว้ในถ้วยนะ
อ่าใบกะเพรานะ
อ่าใบเป็นใบกะเพราใช่ไหม
ค่ะ ใส่อีก
ใบกะเพรานะครับทุกคนกะเพราเขียวๆหอมๆ
อ๋อ
คนพอพอ
คน
คน
กูนี่แหละคน เล่นให้แล้วพอใจนะ
มึงคนแล้วมันอ่ะ
หืม
มึงคนแล้วมันอ่ะ
ไง อ่ะเปิดเข้าไปเลยเปิดเข้าไปเลยช็อปเปอร์
อ่า
โอ้ตื่นเต้นแทนเชฟจังเลยเนี่ย
อืม
ใส่เลยใส่เลย
มา
ใส่อะไรใส่ข้าว
อ่ะ
เอาอีกเอาอีกอ่านี่นี่นี่
เอาอีกมา
กูจับโต๊ะไว้ก่อน
อะไรต่อ
อ่ะจับโต๊ะให้หน่อย
ช่วยกันอันนี้คือ manual
โต๊ะกูไม่แข็งแรง
คน
เรียกว่า manual production แต่ว่ารสชาติอร่อยแน่นอน
เนี่ยมัน เดี๋ยวขามันจะพัง
อื
อืมน่ากินเลยแล้วเนี่ย
ม
ต่อไปไข่นี่คือเราต้องต้องตีตีก่อนไหมหรือหรือก็
ได้
ใส่
ให้มันให้
ใส่
เลย
มันเข้ากันก่อนคนนะมัน
เลย
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องคลุกข้าวก่อน
เข้ากัน
ตีตี
นี
ไม่ต้องบอกว่าไงนี่แน่นี่แน่นี่แน่อย่างนั้นนะ
่ เอาแหละเอาแหละ
เฮ้ยเหมือนจะติดเปล่าอ่ะข้างล่าง
ใช่สิอ่าต้องต้อง
เออคงคนให้ลึกนะ
อืมต้องลึกๆต้องลึกๆเบนก็ชอบลึก
ได้ลึกๆอ่ะ ลึกลึกลึกก็ดีนะ
เฮ้ยมีถ้าลึกต้องคอลึกสิ
ๆดีนะ อืมนี่อ่ะ original เลย
นี่ไงนี่ไง
ถ้าลึกต้องคอลึกต้องอัพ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 
เอาเอาอ่ะ
ไปไปมามามันเหมือนข้าวผัดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เออก็คือเป็นเป็นข้าวผัดกะเพราอะไรบ้าง
อืม
ไหม พอกินไหมเนี่ยห้าคนหกคนอ่ะ
ก็น่าจะเป็นแบบ พอแหละเยอะขนาดเนี้ย
โอ้กูไม่ทำดีกว่ากูตอกไข่ได้ไข่แตกแล้วกู
ออกมาเลย
นี่เดี๋ยวทางกู
อืม
มาอีกมาอีก
แหลมมันเข้าไป
มาอีกเออพิเศษเลยพิเศษเลย
เรียกว่า อุดม
เฮ้ยมึง เออ
โภชนาการเอออยู่ที่การค้น
ใส่มาใส่มานี่เอา
อ่ะมันเป็นแอ
ใส่มา
แม่สด
ใส่แบบไม่ต้องคิดเยอะเหี้ย
มาแล้วเฮ้ยเปลือกเปลือกไม่ต้องเปลือกไม่ต้องเปลือกไม่ต้อง
ข้าวไข่คนไปแล้ว
เดี๋ยวไข่แตก
เหี้ยโคตรเซียนนะบอกเลย
นี่มันคือราดหน้าหรือเปล่าเนี่ยตอนนั้น
ฉันว่านี่มันจะเป็นโจ๊กแล้วนะใส่ไข่เยอะไปปะวะ
ข้าวตุ๋นเหรอสรุป
ข้าวตุ๋นกะเพราตุ๋น
เออ
ข้าวตุ๋นกะเพราเหรอ
เปลี่ยนชื่อเมนูอีกแล้ว
ตอนนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ข้าวผัดข้าวผัดกะเพราแล้วนะเนี่ย
ให้กูว่าใส่ไข่เยอะไปหน่อยถ้าสมมติว่าคนทางบ้านดูอยู่เนี่ยเขาอาจจะใส่ไข่แบบน้อยกว่านี้หน่อยก็ได้อาจจะใส่สักสองสามฟองก่อนอะไรเงี้ย
ถูก
พวกเราเน้นโปรตีน
จริงๆมันก็ควรใส่แค่นั้นแหละ
เล่นกล้ามกันทั้งนั้นเลย
ไม่จริงๆมัน
กล้ามท้อง
มันมันมันเป็นสูตรเฉพาะของเข้ากับหมูสับศรีลังกาไงเออมันก็ต้องเข้าใจก่อน
ดีดี
ใช่เพราะว่ามันมันจะไม่เหมือนกัน
เพราะไข่นี่ก็มาจากศรีลังกาใช่ไหม
ใช่ถูกต้องทุกอย่างมันมาจากศรีลังกาหมดเลยยกเว้นอันเนี้ยจากที่ไทยแค่นั้นเอง
ถ้าใครรู้วิธีทำให้ข้าวผัดข้าวผัดไข่ทำให้แห้งรบกวน inbox มาด้วย
คือกูก็แบบหวังเลยนะว่ามื้อเย็นกูจะฝากท้องไว้กับกระทะเนี้ย
ลองชิมดิ
ชิมทีเดียวเลยเพราะมันแก้อะไรไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่
เผื่อปรุงรส
อ๋อมันไม่เค็มมาเบ้นช้อนชิมเมื่อกี้ไหนวะ
อยู่นี่
นี่เอาช้อนใหม่เดียวช้อนใหม่นะมันคนแล้วไง
ไม่เป็นไรเหมือนกันนี่แหละเข้มข้น
ไข่ไม่ลูก
ทุกอย่างทุกอย่างโอเคหมดไข่ไม่สุก
จืดไหม
จืด
จืดใช่ไหมมา
ต้องเพิ่มตัวนี้ซะหน่อย
มันยังจืดแต่ว่าอีกนิดนึงมันจะปริ่มแล้ว จริงๆแล้วต่อให้มันไม่ได้ผลิตที่ศรีลังกาแต่เราก็ต้องรู้ว่าเขาเขียนสูตรมาให้แล้วไง
ใช่
มันต้องใส่แบบนี้
โอ้โห
โอ้โหนี่ถ้าไม่นับที่กระชอกไว้นี่มันก็เค็มแล้วนะ
จะเอาน้ำปลาอีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงอยากเล่นเนี่ยกูถ่ายให้ก็ได้นะแต่คนอยากเล่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้ว
พอแล้ว เทปหน้า
จะล่วง
เทปหน้ากูไม่เอาเบนซ์เข้ามาจริงๆอ่ะ
ได้ไหม
จะแดกได้ไหมเนี่ยอีกที
แดกได้แดกได้มาม่าวันนั้นยังกินได้เลย
ไม่มึงถามเพื่อนหรือยังกินหรือหิว
ก็เห็นหมดนี่ก็กินกันหมดแสดงว่ากินได้
คือเซเว่นมันปิดครับ
เอาเลือกได้ปะล่ะ
ไม่ได้
เออก็ก็หญิงกินกันหมดถ้ามันไม่อร่อยก็ไม่กินหรอก
ลองให้กล้องชิมหน่อยดิ
มันเลยหักแล้ว
ลองให้กล้อง
ไม่เป็นไรเข้า
เป่าให้กล้องเป่าเป่ามัน
โอ้ย
ทีมงานเราจะลืมได้ไง
ก็ปรุงได้อีกนะ
เอาละชีส
แต่ว่าก็ถ้ากลางๆแบบภัตตาคารก็จะประมาณนี้แหละ
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเรารอชีสก่อนแป๊บนึงโอ้โหเมื่อยหมดเลยกู
เอาใส่เลย
โทษโทษโทษ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเป็นมุกเป็นมุก
เอาจริงแกล้งว่าเมื่อกี้
ไม่แกล้งเลยของจริงเลยเมื่อกี้เนี่ยลงจริงๆเลย
แต่แล้วมันลงดังมับเลยอ่ะ
การให้วางชีสยังไง
ตามสูตรเดี๋ยวตุรกีเดี๋ยวศรีลังกา
วาง
โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้แดก
นั่นมันตีลังกาสามโรยแบบซอเบ
มันจะติดแขนกูนะกูว่า
มันจะผ่านเหงื่อผ่านข้อศอกแล้วมันก็ตกลงไปในจานแล้ว คิดดู
ปุยๆนิดนึง
ไม่ต้องใส่เกลือเลยอันเนี้ย
ยอดโภชนาการ
อืม
พอแล้ว
ไฟแช็กไง
ไฟแช็กด้วย
อ๋อ burn ปกติเขาเป็นปืนไฟใช่ไหมของเราใช้อะไร
ไฟแช็ก
ไฟแช็ก
อร่อยนะ
ยังไม่ได้แดกเลยอร่อยไหมล่ะ
อร่อยมีชีสเป็นตัวนำอร่อย
นี่ไงมันคล้ายๆข้าวเกาหลีด้วยขอบขอบไม่ไหม้หน่อย
โอ้
โอ้นี่คือ
อร่อยเหรอวะ
อร่อย
อร่อย อ๋ออร่อย
นี่ข้าวเกาหลีนะ
อร่อยอยู่
เหมือนกูทำเล่นเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้
แต่ข้างหน้าถ้าทำอีกอาจจะหาวิธีที่ทำให้แบบไม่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 แฉะมาก
ไม่แฉะอ่า
ช้อนหน่อย
เพราะตอนนี้มันจะดูแฉะ
ช้อนนี่ไง
เอาละครับเสร็จเรียบร้อยเมนูข้าวผัดกะเพราเต้าหู้หมูสับไข่ชีสของพวกเราเย้
ไม่ธรรมดา
ชื่อเหมือนเดิมป่ะ
นี่และนี่คือหน้าตาของมันนะครับอ่าอันนี้เราจะบอกว่านี่คือความสามารถของผมเนาะที่เป็นเชฟใหญ่สามารถทำข้าวผัดกะเพราเป็นข้าวผัดได้
เราต้องบอกกับคนทางบ้านก่อนว่าไม่ใช่เชฟจริงๆนะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวมันจะมี
เดี๋ยวจะเข้าใจผิด
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่า
ผมไม่ใช่เชฟจริงๆนะครับ
ทำออกมาได้แบบนี้อะไรเงี้ยแต่จริงมันก็ได้แบบนี้จริง
แต่ก็ถือว่าไม่เร็วไม่เร็วเลย
เขาเรียกว่าอ่าเป็นฟิวชั่นนะเนาะอินโนเวชันเนาะนวัตกรรมใหม่ๆบรีบรีเนี่ย
ใช่ ก็จริงๆแล้วสามารถนำไปไปทำเองได้ซึ่งจริงๆนำไปทำเองอาจจะอร่อยแล้วก็ดูดีกว่านี้ด้วยซ้ำไป
ซึ่งถ้าใครจะไปทำต่อขอบอกวิธีใน inbox หน่อยอย่างที่เชฟแปนบอกนะทำยังไงให้ผัดให้ข้าวไม่เปียก
ใช่หรือจะคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอของเราเลยก็ได้
อ่าแล้วว่าที่สำคัญถ้าอยากให้เราทำเมนูอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้นะ
ได้แล้ว
คอมเมนต์ข้างล่างนะครับเราอาจจะหาวิธีทำให้ผู้ชมได้ดูก็ได้เนาะ
ใช่
ตอนนี้เริ่มหิวแล้วเริ่มจะไม่ไหวแล้วเพราะผัดยืนผัดข้าวกันมานานแล้ว
เพราะตอนนี้ทีมงานกับเพื่อนๆเราก็ได้กันไปหมดแล้วคนละจานจานจานเดี๋ยวเราอาจจะต้องขอตัวไปทานข้าวกันก่อนกับเมนูพิเศษวันนี้นะครับ
ดังนั้นก็ขอฝากหน่อยกับผลงานของ สี่สิบสอง แยกสาม Channel นะครับติดตามได้ทั้งทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram ครับ
ใช่แล้วครับและสุดท้ายนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำผลงานต่อๆไปได้ด้วยนะครับแล้วพบกันใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
กินเลยกินเลย
มามามา
ตักชีสด้วยคือมึงรอนานแล้วแหละเนี่ย
ขอลึกขอลึกขอลึก
คิดถึงสิ่งที่เธอบอกไว้
อร่อยถึงวันพรุ่งนี้เลย
อะไรวะ ที่ใด